ถ้ากูเสือกรู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งมีแรงนะครับบอนกระดาษจากอินโดนีเซียสมมตินะ ถ้าเป็นกูนะ ถ้าเป็นกู ฟังนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังอยู่เท่าเดิมกันเลยโอ้ยดีใจจัง ผมเสียดายเอาจริงๆนะผมเสียดายตลาดบอนกระดาษผมเสียดายเสียดายผมเสียดายความสวยงามของบอนกระดาษมากๆเลยทำไมผมถึงพูดทำไมผมถึงพูดแบบนี้รู้ไหมคุณคุณผมกำลังผมกำลังหลงไหลผมกำลังหลงไหลได้ปลื้มบอนกระดาษณขณะที่หูช้างด่างเหลืองกำลังมาผมมีความสุขกับลวดลายผมมีความสุขกับสีสันความเป็นบอนกระดาษแม่งเยอะมากเลยเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่สวยงามโน่นนี่นั่นนะพี่พี่รู้ไหมมันเป็นความโชคร้ายนะครับของคนที่เล่นบอนกระดาษทุกๆคนเลยนี่ผมเล่าให้พี่ฟังนะมันเป็นความโชคร้ายของคนที่แม่งเล่นบอนกระดาษทุกๆคนเลยทุกๆคนแม่งกำลังอยู่ในกลไกของเขาเรียกว่ากลไกของพลังงานทางด้านอารมณ์ที่มีความรู้สึกที่ว่าแม่งบอนกระดาษสวยก็เลยมีความสุขที่อยากจะซื้ออยากจะได้อยากจะมีอยากจะเก็บอยากจะโน่นอยากจะนี่อยากจะนั่นเยอะแยะแต่แปะแม่งแม่งเยอะแยะแต่ไปหมดเลยมันมีความสุขมันมีความสุขที่กำลังเลี้ยงอ่ะมีความสุขแต่บังเอิญบังเอิญนะครับมันโชคร้ายนิดเดียวเองที่ผมฟังนะเออพี่ๆฟังนะที่ผมพูดว่ามันจะมีคนอยู่ในกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นมูลค่าของมันแล้วอยากจะเอามูลค่านะครับของตลาดทั้งหมดนะมากองรวมอยู่หมายถึงว่ามึงต้องการครองตลาดอ่ะก็เลยแม่งไปเอาบอนแม่งอินโดมาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบอนอินโดไม่ได้ผิดนะครับพวกพี่ๆน้องๆฟังผมนะครับบอนอินโดแม่งไม่ผิดเว้ยบอนมันก็คือต้นไม้บอนมันก็คือบอนไงมันจะอยู่ประเทศส้นตีนเฮียอะไรประเทศไหนก็ช่างแม่งมันไปเลยล่ะมันก็คือสิ่งมีชีวิตอันนี้มันจริงนะพี่ๆฟังผมนะมันคือสิ่งมีชีวิตเราจะไปเกลียดบอนอินโดทำเฮียอะไรในในในฐานะที่ผมเป็นคนเลี้ยงต้นไม้ไงเราจะไปเกลียดบอนทำเฮียอะไรมันต้องไปเกลียดคนที่แม่งทำลายกลไกทางการตลาดสิก็เพราะว่าไอ้คนที่แม่งเอาบอนน่ะจากอินโดนีเซียแม่งมาเยอะๆฟังกูนะคนที่แม่งเอาบอนจากอินโดนีเซียหรือต่างประเทศแม่งมาเยอะๆแล้วมาขายถูกแล้วตัดราคาน่ะคือคนที่ทำลายกลไกทางการตลาดไม่ใช่แค่ทำลายกลไกทางการตลาดนะเว้ยมึงทำลายกลไกทางด้านพลังงานทางด้านความรู้สึกทำลายอารมณ์ทำลาย มึงทำมึงทำลายทุกอย่างเลยอันนี้กูไม่ได้ประณามมึงนะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของคุณไงคุณสามารถใช้เงินก้อนใหญ่ๆของคุณเนี่ยไปเหมาซื้อเฮียอะไรก็ได้มาจากประเทศอินโดนีเซียประเทศจีนส้นตีนเฮียอะไรมึงสามารถซื้อมาได้หมดมันเป็นสิทธิ์ของมึงไม่มีอะไรผิดครับไม่มีเพราะมึงใช้เงินมึงมึงไม่ได้ใช้เงินของประชากรทั่วประเทศไทยและทำให้คน คนประชากรทั้งทั่วประเทศไทยแม่งมีความหวังกับมึงแล้วก็มึงไม่ได้ส่งผลตอบแทนส้นตีนที่อะไรกับมันแต่มันเป็นเงินของมึงนี่คือถูกถูกต้องแล้วแต่คุณเสือกไปทำลายกลไกทางด้านอารมณ์และความรู้สึกของคนที่กำลังแม่งมีความสุขอยู่กูกำลังแม่งอินอยู่กับบอนกระดาษเอาโหไอ้เหี้ยแม่งบอนกระดาษอีแม่งสวยชิบหายเลยเขาจะความหมายไหมแต่มึงเสือกไปเหมาบอนจากอีกที่มาซึ่งบอนไม่ผิดแล้วมึงก็เอามาขายถูกเป็นเพชฌฆาตฆ่าอารมณ์ของคนน่ะจะพูดแค่นี้แหละใครก็ไม่รู้นะกูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้จักมันมันก็ไม่รู้จักกูแต่กูแค่แค่กำลังจะพูดว่ามึงกำลังเป็นเพชฌฆาตฆ่าและทำลายอารมณ์ของคนที่กำลังรักแล้วก็ชอบ บอนกระดาษอยู่เลยคงมีคนประนามมึงแหละแต่กูก็ไม่รู้ว่าใครประนามมึงบ้างและกูก็ไม่รู้ว่า คำว่ามึงนี่คือใคร แต่ผมรู้แค่ว่าศิลปะของต้นไม้มันมันสวยงามของมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าคุณแค่ไม่เข้าใจว่าคุณควรเอามันออกมาทีละมากหรือทีละน้อยแค่ไหนคุณพลาดคุณพลาดนะคุณไม่สงสารคนที่แม่งซื้อบอนกระดาษมาต้นละ สองพัน คุณไม่สงสารมันเหรอเขาซื้อมา สองพัน เขาเลี้ยงมาหนึ่งเดือนเขาอยากจะขายแค่ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน สมมุติแต่อยู่ดีๆมึงขนมาจากอีกประเทศนึงไอ้เหี้ยแม่งกูขายห้าร้อยพอไรสัตว์แล้วมึงมึงไม่สงสารความฝันของคนเหล่านั้นหรือวะก็ใช่ไงมึงอาจจะเอาจากต่างประเทศมาแค่ร้อยเดียวไอ้สัตว์จริงมึงได้สี่ร้อยไงแต่มึงได้ทำลายความฝันของคนไปกี่คนมึงทำลายความฝันของคนไปกี่คนไอ้เหี้ยมึงจะรวยสักเท่าไหร่วะมันต้องใช้เงินสักเท่าไหร่แม่งซื้อความฝันของคนน่ะมันกี่คนผมไม่ได้เสียใจนะที่มันมีบอนถูกกูยังว่าดีด้วยซ้ำไป แต่ผมแค่เสียดายพลังงานทางด้านความรู้สึกและอารมณ์ของคนที่กำลังมีร่วมอยู่ไอ้เหี้ยแม่งวีบอนแม่งกำลังสวยงามมากเลยผมสงสารพวกเขาเพราะคนบางคนแม่งก็เอาเงินค่านมลูกแม่งมาซื้อบอนกระดาษเพื่อหวังที่จะขายเอากำไรเพื่อไปซื้อนมอีกกล่องหนึ่งให้ลูกเขาเว้ยมันจบไปแล้วถูกไหมผมว่าคนทำอย่างนี้ได้แม่งกระจอก <laughs> จริงเหมือนมีคนอยู่สองสามคนแม่งกำลังซื้อผักอยู่ข้างทางเขากำลังจะซื้อผักแม่งไปผัดเด็กในบ้านของครอบครัวสามครอบครัวนั้นมึงเป็นเศรษฐีแม่งอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีๆมึงก็โยนเงินแบงค์พันมาก้อนหนึ่งเสร็จแล้วมึงก็ซื้อทั้งหมดกลับบ้านไปแล้วก็ลูกเมียของไอ้คนที่กำลังซื้อผักอยู่สามครอบครัวนั้นเสือกไม่ได้ผักไปให้ลูกเขาแดกที่บ้าน มึงคิดว่าคนทำอย่างนี้แม่งกระจอกไหมล่ะโคตรกระจอกเลยผมบอกให้แต่เป็นกูนะ <laughs> ถ้าเป็นกู ผมเคยพูดแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งแต่เป็นกูนะแต่กูเสือกรู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งมีแรงนะครับบอนกระดาษจากอินโดนีเซียสมมตินะถ้าเป็นกูนะ ถ้าเป็นกู ฟังนะกูจะซื้อมาแม่งให้เยอะแม่งชิบหายไปบอเลย เพราะกูมีตังไงแต่กูไม่มาขายตัดราคานะมึงมึงมีตังซื้อบอนกระดาษมาเยอะได้ขนาดนั้นไอ้เหี้ยมึงก็ต้องมีตังซื้อที่สิวะมึงจะต้องมีตังไปเช่าที่มึงไปซื้อที่แม่งร้อยเอเคอร์เลยสัตว์แล้วมึงก็ซื้อบอนกระดาษด่างแม่งมาปลูกเรียงรายเต็มไปหมดเลยมึงสร้างซาฟารีบอนกระดาษด่างขาวมึงไม่ขายขายทำเหี้ยอะไรเพราะว่าบอนมันมีมูลค่ามันมีราคา ขายทำยี่อะไรมึงเอาบอนแม่งมาตั้งปลูกเรียงรายเต็มไปหมดแล้วเป็นฝูงๆเลยมึงทำมุมมันนะครับให้คนเนี่ยมานั่งถ่ายรูปแม่งไปเลยมึงเก็บบัตรค่าเข้าชมแม่งไปเลยไอ้เหี้ยแม่งบอนยังมีมูลค่าเหมือนเดิม คนเขายังขายบอนได้เหมือนเดิมมึงได้ตังค่าเข้ามึงได้เท่าไหร่อ่ะมึงได้ตังค่าเข้าคนละสิบบาทร้อยคนได้เท่าไหร่พันคนได้เท่าไหร่จริงไหมมันมีมูลค่ามากกว่าไหมไอคนที่เคยสร้างความฝันแม่งกับบอนกระดาษด่างไอ้กูซื้อมา สองพัน สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน แปดพัน จะได้กำไรเขาก็ยังไปต่อของเขาได้มึงได้สร้างกุศลเพราะมึงได้ทำฟาร์มบอนกระดาษด่างที่แม่งใหญ่ที่สุดในประเทศใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สตีนเฮียอะไรก็ช่างแม่งมันจริงไหมเอามาทำอย่างนี้ดิถึงจะถูกถูกไหมล่ะบอนมันก็จะมีมูลค่าของมันอยู่ในทุกมุมเมืองอยู่ในทุกมุมซอกมุมของบ้านเพราะมึงมึงไม่ได้ขายไงแต่มึงเก็บตังค์จากค่าเข้าชมแล้วมึงก็ค่อยๆปล่อยบอนกระดาษออกมาทีละนิดๆทีละหน่อยๆมีความสุขจะตายเฮียกูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะจริงอย่ามาโกรธกูนะเพราะกูก็ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นใครเลยกูก็ไม่รู้จักใครเลยกูแค่แค่พูดถึงเฉยๆว่าถ้าเกิดว่ากูมีแหล่งที่จะเอาต้นไม้มาขนาดนี้ไอ้เหี้ยกูจะทำแบบนี้สงสารชาวบ้านเขาบ้างใช่ไหมไม่ใช่สลากกินรวบรวบอยู่คนเดียวอย่างผมไม่เดือดร้อนหรอกเพราะว่าผมเป็นสายแม่งปลูกสะสมผมชอบดูความสวยงามไอ้เหี้ยแม่งกูมีบอนเกลื่อนกลาดเต็มบ้านกูก็ไม่ได้ซีเรียสขายหรือไม่ขายกูไม่ได้สนใจเพราะกูไม่ได้ไม่ได้เน้นสายนี้ไงผมเน้นสายสร้าง story ผมอยากสร้างตำนานไม่อยากสร้างตำซั่วมึงเข้าใจคำว่าตำนานกับตำซั่วไหม <laughs> ผมสายตำนานครับผมไม่ได้สายตำซั่วครับผม แต่ตำซั่วอร่อยนะมึง <laughs> พี่ๆก็อย่าไปเสียใจกันเลยนะครับใครที่เข้าวงการแล้วก็มีการตัดราคาโน่นนี่นั่นมาอะไรต่างๆนานาพี่ก็อย่าไปสั่นสะเทือนทางด้านอารมณ์กับพวกเขาเลย